สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทางเพจ Ghost Hunter แล้วก็ ทาง ช่อง YouTube ของ Ghost Hunter นักล่าผีนะครับ
ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะตอนนี้ผมว่าผมน่าจะหลงแล้วอะ
มันมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นครับในวันที่ผมได้ไปทำรายการเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
มีกองสารตรงนี้ผมไม่เคยเห็นนะ เมื่อกี้ผมยังไม่ผ่านมาเลยใช่ป่ะกองสารตรงเนี้ย เนี่ยกองสารตรงเนี้ยผมยังไม่ผ่านใช่ป่ะ กุญแจรถผมกำลังกดดูว่าจะได้เห็น รถไอ้นี่ไหม เฮ้ย เอาเหี้ยแล้วไง รถกูอยู่ไหนวะ กูให้เวลาแค่5 นาทีถ้ากูเดินไม่เจอรถกูจะเข้าไปพังบ้านหลังนั้นนะ ผีก็ผีเหอะให้มึงเฮี้ยนแค่ไหนกูจะพังบ้านมึงให้หมดเลย ฮะ ศาลตรงนี้ไอ้ผีสัมภเวสีทั้งหลายกูจะ ทุบให้หมดเลยนะมึง
มีทั้งได้ยินสิ่งต่างๆได้ยินเสียงนู่นนี่นั่นกระทั่งหลงป่า แล้วก็เป็นเรื่องแปลกมากเดี๋ยวผมจะเท้าความให้ฟังก่อน เหตุการณ์ที่นั่นนะครับก็คือ
แล้วมันพัง
เหตุการณ์ของเรื่องราวทั้งหมด
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะมันน่าจะยังไม่พังมันน่าจะเป็นศาลที่ตั้งอยู่คู่กันน่ะ
ที่นั่นมีทั้งหมด 3 อย่าง 1มีคนถูกฆาตกรรมฮะแล้วก็เอาศพมาทิ้ง ที่บริเวณนั้นเมื่อก่อนจะมีลำธารเป็นคลองเล็กๆเอาศพมาทิ้งแล้วศพไปลอยเกาะติดไว้ มีคนมาพบศพมาพบเห็นศพฮะแล้วก็ได้ทำ พิธีกรรมทางศาสนาเสร็จเรียบร้อยเวลาผ่านไป
เดี๋ยว
เหมือนดวงวิญญาณดวงนี้ยังไม่ไปสู่สุคติ ก็ได้
แค่มาตั้งหลัก
ออกมาหลอกหลอนออกมาร้องเรียกเพื่อตามหาอะไรบางอย่างเราก็ไม่ทราบความยุติธรรมหรือเปล่า
ผมไม่ได้
หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขาต้องวนเวียนอยู่ที่นั่นติดเกาะอยู่ตรงนั้น กระทั่งชาวบ้านทนไม่ไหวก็ได้สร้างศาลให้กับ
เนี่ยครับเพิ่งไหม้นะ
ดวงวิญญาณดวงนี้ อยู่บริเวณนั้น เรื่องที่สอง
ดูรอบๆได้เลยเพิ่งไหม้นะ
หลังจากเหตุการณ์ผ่านไป นานแล้วฮะนานเหตุการณ์ที่สองคือคนสองคน ไม่รู้ว่าเขา ทะเลาะอะไรหรือมีปากเสียงอะไรกันคนสองคนได้เข้าไป ที่ป่าแห่งนั้นที่ผมได้เข้าไปเมื่อก่อนมันยังไม่เป็นป่า มันยังเป็นบ้านคนอยู่ เขาเข้าไปแล้วก็ได้ทำการ ฆ่ากันตาย นะครับ
มีเสียงคนเดินอยู่ในป่ารอบๆ
มันก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นต้องย้ายหนีกระทั่งตรงนั้นกลายเป็นพื้นที่รกร้าง หลังจากที่สองคนที่เขาแทงกันตายเสร็จเรียบร้อย ถัดออกไปจากบริเวณนั้นพอสมควรมันจะมีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งที่เป็นบ้านที่เป็นแนวอเมริกันคันทรีฮะ เป็นของคนมีเงินนะมีเงินมีทอง สร้างไว้เพราะว่าจากสภาพบ้านก็ค่อนข้างที่จะหลายตังอยู่อ่ะ หนุ่มนักเรียนนอกที่เรียนจบมาครับกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยบริเวณนั้นจะมีโรงงานใหญ่โรงงานหนึ่งสมัยก่อนก็เปิดมาหลายสิบปีเหมือนกัน เหมือนจะได้บรรจุทำงานที่นี่นะครับพอดีว่าบ้านเขาเองเนี่ย ก็ได้ซื้อที่ตรงนี้แล้วก็สร้างบ้านเอาไว้เขาก็เลยเดินทางกลับมาอยู่บ้านเขา แต่แล้วเหตุการณ์ก็ มีเหตุการณ์เกิดขึ้น จนกระทั่งบัดนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาฆ่าตัวตายหรือว่าถูกฆาตกรรม ภายในบ้านหลังจากที่เขาย้ายไปอยู่ไม่นาน ตัวของเขาเอง ไม่ทราบผมบอกเลยว่าผมไม่ทราบจริงๆว่าเป็นเหตุใดกันแน่ มือจากสถานที่ที่เขา พบ ศพเนี่ยเขาบอกว่ามือข้างหนึ่งกำมีดอยู่ รอยที่คอเป็นรอยแผลใหญ่กว้างปาดเข้าลูกกระเดือก ลำคอตรงนี้ ตัดเส้น น่าจะตัดเส้นเลือดใหญ่ เป็นแผลใหญ่มาก แล้วก็เสียชีวิต ที่บ้านหลังนั้น วันที่ผมได้เข้าไปทำภารกิจก็คือเราได้เข้าไปตามที่ท่านเห็นเลยผมได้ยินทั้งเสียงคนวิ่งเข้าหาเสียงคนวิ่งเข้าใส่ เสียงอะไรบางอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุและที่สำคัญเสียงคนหัวเราะเหมือนคนบ้าคลั่งดังมาจากภายในบ้านทำให้ผม วิ่งกลับมาตั้งหลัก ตอนที่ผมกำลังก้มดูศาลที่สำรวจอยู่นะฮะ ผมก็ได้ยินเสียง คนหัวเราะอย่างบ้าคลั่งจากในบ้าน
อุ้ย
นั่นคือสาเหตุทำให้ผมต้องวิ่งออกมาตั้งหลัก
เนี่ยร่องรอยเพิ่งไหม้เลยเนี่ย
หลังจากนั้นเราก็ทำ ภารกิจต่อ เดินตามเหตุการณ์ต่างๆที่เราได้พบเจอทั้งเสียงคุยในป่าทั้งเสียงคนหัวเราะทั้งเสียงของคนเป่าขลุ่ย เสียงของคนผิวปากหลายเสียงได้อย่างเกิดขึ้น สุดท้ายแล้ว เมื่อถึงเวลา
หน้าดำแสดงว่าเครียดเครียดจัดนะ
ใกล้กำหนดเคอร์ฟิว
เครียดจัดไมเกรนขึ้นก็เลยหน้าดำ
ผมต้องทำเวลาฉะนั้นผมเดินออกจากบ้าน ผมเดินออกมาแล้วก็มาหลงอยู่ในป่า ตรงนี้คือสิ่งสำคัญครับคือเรื่องประหลาดสำหรับผมมากๆหลังจากผมหลงป่าอยู่สักพักหนึ่งเวลาก็จวนเจียนจะเคอร์ฟิวละ ผมมองดูนาฬิกา ในมือถือแล้วผมก็บอก ผมบอกกับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นผมบอกว่า ถ้าภายใน5นาทีนี้ ผมไม่สามารถหารถเจอผมจะกลับเข้าไปทุบศาลทุกศาล ทุบบ้านพังบ้านหลังนั้น
กูให้เวลาแค่5 นาทีถ้ากูเดินไม่เจอรถกูจะเข้าไปพังบ้านหลังนั้นนะ
ด้วยความโกรธฮะ ผมก็พูดไปอย่างนี้
ผีก็ผีเหอะให้มึงเฮี้ยนแค่ไหนกูจะพังบ้านมึงให้หมดเลย
จากนั้น เวลาผ่านไปเหมือนเรื่องตลก
ฮะ ศาลตรงนี้ไอ้ผีสัมภเวสีทั้งหลายกูจะ
พอผ่านไป ผมไม่ทราบว่าผ่านไปกี่นาที
ทุบให้หมดเลยนะมึง
ผมได้ทำการ
โอ้
ท่องบทสวด หลังจากท่องครบ3จบ
นะโมพุทธายะนะมะอะอุนะปะสิทธิเม
ผมเดินพ้นป่าออกมา
นะโมพุทธายะนะมะอะอุนะปะสิทธิเม
ขวามือ ผมเจอรถตามในคลิปเลยฮะ หลังจากท่องจบ
นะโมพุทธายะนะมะอะอุนะปะสิทธิเม
สามจบปุ๊บ เดินพ้นป่าออกมาผมเจอรถผมจอดอยู่
สวาหะสวโหม เฮ้ย โอ้ เพื่อนๆ เจอรถแล้วครับ
เราก็ไม่ทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเรียกว่าอะไร เราไม่ทราบจริงๆว่าสิ่งที่ผมพบเจอ มันคืออะไร แต่ที่แน่ๆทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องจริง เหตุการณ์จริง ผมหลงป่า
กูให้เวลาแค่5 นาทีถ้ากูเดินไม่เจอรถกูจะเข้าไปพังบ้านหลังนั้นนะ
ผม โมโห ผมท่องบทสวด และเวลาที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพียง5นาทีในช่วงเวลาที่ผมบอกว่า
โอ้
ผมให้เวลาพวกเขา5 นาที
นะโมพุทธายะนะมะอะอุนะปะสิทธิเม
มันมีเวลาแค่5 นาทีเท่านั้นและมันก็5 นาทีพอดี
นะโมพุทธายะนะมะอะอุนะปะสิทธิเม
ตรงๆผมถึงได้เจอรถ
นะโมพุทธายะนะมะอะอุนะปะสิทธิเมสวาหะสวโหม
เป็นเรื่องแปลกประหลาดครับ ก็ขอฝาก เพจของเราช่องของเราเอาไว้ให้กับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อไป ครั้งหน้าจะไปที่ไหนอย่างไรนั้นรอติดตามชมครับครั้งหน้าจะมีชี้แจงอย่างนี้อีกไหมรอติดตามชมนะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
มีกองสารตรงนี้ผมไม่เคยเห็นนะ เมื่อกี้ผมยังไม่ผ่านมาเลยใช่ป่ะกองสารตรงเนี้ย ดูนะ เนี่ยกองสารตรงเนี้ยผมยังไม่ผ่านใช่ป่ะ กุญแจรถผมกำลังกดดูว่าจะได้เห็น รถไอ้นี่ไหม เฮ้ย เอาเหี้ยแล้วไง รถกูอยู่ไหนวะ อ่ะ กูให้เวลา5 นาทีถ้ากูไม่เจอรถกูนะ กูทุบหมดนะกูบอกเลยนะ กูจะทุบศาลทุกศาล กูจะเข้าไปพังบ้านหลังเมื่อกี้เลยนะ กูให้เวลาแค่5 นาทีถ้ากูเดินไม่เจอรถกูจะเข้าไปพังบ้านหลังนั้นนะ ผีก็ผีเหอะให้มึงเฮี้ยนแค่ไหนกูจะพังบ้านมึงให้หมดเลย ฮะ ศาลตรงนี้ไอ้ผีสัมภเวสีทั้งหลายกูจะ ทุบให้หมดเลยนะมึง ต้องออกก่อน4 ทุ่มด้วย มันบอกผมว่า ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกเพื่อนๆอะว่าผมได้ยินเสียงบอกว่ามึงจะออกจากที่นี่ไม่ได้ กูออกไม่ได้กูบอกเลยกูทุบหมดนะ สงสารอะไรกูไม่เอาไว้หรอกนะ สวยแล้วกูด่านอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวนะ โอ้ นะโมพุทธายะนะมะอะอุนะปสิทธิเม นะโมพุทธายะนะมะอะอุนะปสิทธิเม นะโมพุทธายะนะมะอะอุนะปสิทธิเมสวาหะสวะโหม เฮ้ยกูหลงทาง รถก็หาไม่เจอ กลับก่อน4 ทุ่มไอชิบหาย สวยแล้ว ก่อนที่4 ทุ่มนี่กี่ทุ่มแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เพื่อนๆ เจอรถแล้วครับ ใครจะว่าโกหกก็โกหกเหอะ ผม บอกว่าให้มันให้เวลาผมให้เวลาพวกมัน5 นาที แล้วก็ระหว่างที่ผมเดิน มันมีบทหนึ่งที่เป็นบทประจำของผม ผมท่อง3จบตามที่เพื่อนๆได้ยินเลย แล้วพอท่องจบปุ๊บ ผมเดินตัดออกมาเนี่ย รถผมจอดตรงเนี้ย เนี่ย เห็นรถผมปะ เจอรถละ